สวัสดีครับ สวัสดีกันวันอังคารที่ 31 มกราคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับหุ้นนิเคอิภาคเช้าประจำวันอังคารนะครับ สำหรับนิเคอิเมื่อวานก็ต้องขออภัยที่ไม่เลือกเด่น 4 นะครับ ถ้าเลือกเด่น 4 จะได้บนล่างนะครับ แต่เมื่อวานเจาะ 8448 เนาะ เลขเหลือเมื่อวาน 348 มา 48 ขาด 3 นะครับ ใครชอบเล่นเลขเหลือลองพิจารณาดูครับเช้านี้เปิดที่บวกครับ 85616 นะครับ 85616 ตอนที่ผมเฝ้าดูมาสักพักแล้วเนี่ย เดี๋ยวมีลงลบเฉียดลงลบไปบ้างแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมคิดในขณะนี้เขาอยู่บวกครับ แต่ก็บวกมาเยอะ 10 จุด 5 จุด ไม่เกิน 20 จุดอยู่นี่นะครับ แต่ผมจับที่บวกแล้วกันนะครับ นิเคอิเช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือ 5 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 5 ครับนะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 5 3 คู่ที่ผมเล็งไว้มีอะไรสักครู่นะครับ มีโฆษณาด้วยผมด้วยนะครับ โอเคครับ 45 05 55 15 55 15พูดถึง 65 ก็สวยนะ พูดถึง 65 เนี่ย 65ไหม 75ไหม 75 65 โอเค 75 35 75 35 เอา 6 ไปมัดเลยกันครับ 3 ตัวนะครับ 6 4 5 6 6 5 6 5 5 6 7 5 6 0 5 6 1 5 แล้วก็ 6 3 5 ครับ สำหรับนิเคอิเช้านี้ได้แนวนี้นะครับ ขอดูแป๊บนึงครับ ขอดูแป๊บนึง 1 1 9 7 กัน 3 7 7 3 เป็น 1 หางครับ 7 3 3 7 ติดเป็น 1 หางครับเนาะเป็นตัวแถมมาแล้วกันครับ 673 นะครับ 673 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ